ถ้าพูดถึงการ์ดจอ AMD ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเป็นการ์ดจอที่ล้วนแล้วแต่ถูกมองข้าม หรือถูกมองเป็นการ์ดจอระดับ Low End รวมไปถึงเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ที่ตาม NVIDIA แบบไกลมาก ไม่ว่าจะเป็น FSR กับ DLSS และทุกๆอย่าง เกมที่ support โดย AMD จริงๆ ก็ยังมีน้อยมาก และแถมไม่ค่อยดังด้วยครับ จนในทุกๆวันเนี่ย ถ้าเกิดเรามาพูดถึงเกมที่ใช้ Ray Tracing อย่าง Cyberpunk Alan Wake หรือเกมทั่วๆไปที่คนเล่นกันเนี่ย แทบไม่มีใครพูดถึง AMD เลยครับแต่ด้วยความที่ผู้บริโภคเนี่ยเริ่มเห็น pattern ของ NVIDIA แล้ว ว่าให้เป็นเจ้าตลาดต่อไปเนี่ยไม่ดีแน่ๆ ยิ่ง gen ใหม่ประสิทธิภาพยิ่งลดลงครับ มัวแต่ไปสนกับ AI หรืออะไรต่างๆ จากบริษัททำกราฟิกการ์ดเนี่ยก็กลายเป็นบริษัททำ AI ไปเรียบร้อยแล้วฮะ จนตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ NVIDIA ก้าวพลาดมากที่สุดก็เป็นไปได้ครับ ประสิทธิภาพแทบจะไม่ได้อัพอะไรเลย แต่ยังไม่พอแค่นั้นครับ ของในสต็อกยังไม่มีขายอีก เรียกได้ว่าเป็น generation ที่แย่ที่สุดของ NVIDIA เลยก็ได้ครับ จนกระทั่งตอนนี้เนี่ย AMD ได้มีของบางอย่างที่จะปล่อยออกมาเหมือนกันครับ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของ generation ใหม่ ให้การตลาดเนี่ยมันถูกแบ่งมากขึ้น หรือ AMD จะทำผิดพลาดซ้ำรอย วันนี้มาเจอกับผมชัตเตอร์เล่นเกมครับ AMD 9000 Series ครับ หรือว่าการ์ดจอที่จะมาแทน AMD 7000 Series รุ่นที่แล้วนั่นเองฮะ โดยที่เขาเนี่ยได้ข้าม 80 ซีรีส์ไปนะครับผมเพื่อที่ เอาเป็นว่าเขาข้ามโดยที่อยากเปลี่ยนชื่ออะไรประมาณนี้เนี่ยฮะ ทุกคนก็อาจจะคิดเหมือนผมนะครับว่า เฮ้ย AMD เนี่ยมันทำการ์ดจอดีขนาดนั้นเลยเหรอ เล่น Ray Tracing นี่คือเน่ามากเลยนะ แล้วเกมส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราไม่เปิด Ray Tracing จริงๆ พลังดิบแม่งก็แทบจะไม่ต่างกันเลยด้วยซ้ำในเรื่องของ AMD กับ NVIDIA แต่ถ้าเปิด Ray Tracing ขึ้นมาเนี่ยคนละเหวคนละชั้นกันเลยทีเดียวฮะ แล้วทำไมถึงยังมีคนชอบ หรือว่ารอซื้อ 90 ซีรีส์อยู่วันนี้เราจะมาคุยกันครับ โดยที่ผมจะขอเข้าเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นเกมของ AMD 9000 Series เลยฮะ โดยที่เขาจะปล่อยรุ่น 9070 แล้วก็ 9070 XT ออกมาครับผม โดยที่ 9070 เนี่ยเล่นเกมแรงกว่า 7900 GRE ประมาณ 25-30% ครับ โดยที่ถ้าเกิดเขาไม่ได้โกหก performance แล้วก็ความแรงของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4080 Super เลยครับ โดยที่ 9070 เนี่ยถูกเดาไว้ว่าราคา 599 ครับ ส่วน 9070 XT เนี่ยน่าจะไม่เกิน 699 ครับผม และถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยอาจจะทำให้ NVIDIA ตกที่นั่งลำบากได้ครับ เพราะ 4080 Super เนี่ยมันราคาประมาณ 40,000 ครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่า AMD ตั้งราคามาประมาณนี้จริงๆเนี่ย จะทำให้การ์ดจอของ AMD เนี่ยราคา 20,000 กว่า แต่ว่าแทบจะแรงเท่ากันกับการ์ดราคา 40,000 เลยครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับ ถ้าเกิด gaming จริงๆแล้วได้แบบนี้เนาะ แต่เราอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากดีกว่าครับสำหรับบริษัทพวกนี้เนาะ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเขาก็ต้องหาอะไรมาทำให้มันดูดีอยู่ดีครับ แล้วเดี๋ยวคน test จริงมาได้เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะเป็นที่จะต้องถูกเปิดเผยอยู่ดีครับว่ามันมีอันไหนดีอันไหนแย่เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ขึ้นอยู่กับแบรนด์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดอันไหนผมเห็นว่าคุ้มค่าจริงๆเนี่ย ผมก็จำเป็นที่จะต้องซื้ออันนั้นอยู่แล้วนะฮะ เพราะบางทีเนี่ยต่อให้ AMD มันจะพลังดิบดีแค่ไหนหรือว่าจะมีความที่ถูกตรงนั้นตรงนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดมันไม่ support จริงๆ หรือว่าซอฟต์แวร์มันไม่ไหวจริงๆกับยุคปัจจุบันอย่างเช่น DLSS หรือว่า FSR ที่มันภาพไม่สวยหรือว่าประสบการณ์การเล่นจริงๆ หรือว่าการรองรับจริงๆเนี่ยมันไม่ดี ผมก็จำเป็นที่จะต้องรอซื้อของ NVIDIA อยู่ดีครับทุกคน ยังไงผมก็เอาใจช่วย AMD นะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วไม่มีใครอยากให้ส่วนแบ่งการตลาดมันดูแปลกแยกขนาดนั้นหรอกครับ ทุกอย่างต้องมีการแข่งขันเนาะเพื่อที่จะได้ไปต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบมีคุณภาพแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยได้กำไรมากที่สุดนะครับผม ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับชัตเตอร์เล่นเกม